สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับอยู่กับเบียร์ ก็วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาผ่อนคลายกันนะครับมาตกปลานะครับ ตกปลาอยู่บ่อลุงสมศักดิ์นะครับผม วันนี้ว่าจะปลาตกปลากระพงนะครับ กับปลานิลนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตกกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมไป บรรยากาศบ่อครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อปลากระพง ฝั่งนี้จะเป็นบ่อปลารวม เนี่ยนะครับบ่อปลารวม เดี๋ยววันนี้เราจะมาตก บ่ออะไรเดี๋ยวมาดูกันที่หลังนะครับ
ไปแล้ว เหลือเอง ยังเหลืออยู่ตรงนี้ เรียบร้อย ไปแล้วนี่ตรงนี้ มันต้องเอานี้นี่มันต้องเอานี้ นี่แน่นอน
ถ้ามันกินแล้วดึงเบาๆ ให้ตึงๆไว้
อันนี้ยังไม่ได้ทันอันนี้เลย กำลังดึงไงกำลังดึงตึ๊ก ปึ๊บไปเลยเฮียแสดงว่ามันกิน เออ ใส่หน้าใส่หน้าเนี่ยมีมีขาย
เขาซื้อมาเนี่ย มันหลุดไม่ได้เอา
มาจะได้เว้ย
เออ
ฮะ อืม โอ้ย ได้ ได้ กัดไม่เต็มอ่ะ สารนิ่งนะนั่นกี้นี่ ได้เลย ได้ได้ได้ไม่ขาด เตรียมเบ็ดเอ้ยเตรียมไอ้นั่นเลย เจ็บ โอ้โห เบลเล่เลยครับผม
Wow.
ยอดยอด นี่ ไปเลย แกะอันนี้เอา ไป โอ้เป็นไงครับเนี่ยฮะเด็กได้มาตั้งนาน หลายไม้เลย โอ้โห บอกไปแล้วของพี่อะเด็ดอะ มันเอาอยู่ เอาไปด้วยเนี่ย มีสามว่ะ มีสาม ถึง